เพื่อจะเห็น <laughs> เห็นของ มาให้
ได้หมกหมอกมาให้ยายให้ยายก่อน
ให้ยายไหน
ยายนั่งเรากินกับข้าว
กินยังกับเขา
นี่
แล้วกินเป็นบ่ขนมอันนี้นะ กินอยู่ยาน่ะ
กินยาต้ม บ่ได้
บ่ได้ไปซื้อซ้ำ
เอาพ่อบอกว่าพ่อสิซื้อยามาให้ก็เลยบ่ไป
เอาพ่อเป็นพ่อลูกกันแล้วเนี่ย
ที่ วันแรกกิน4 เม็ดนะ
กิน4 เม็ดเลย
วันแรก กิน4 เม็ด แล้วมาวันละเม็ด วันแรกก็4 เม็ด
เม็ดเบลเลอร์บลาเลย
วันต่อมา
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
วันละเม็ด
FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหมองสุบอนนะพี่น้องเด้อ
กินได้หมด
ไม่หาย
ค่ะ
พอช่อง
กินแค่วันแรก4 เม็ดเท่านั้น
YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี พ่อกับลูกเพิ่นมาเจอกัน
วันละเม็ด
เอาน้องตาพ่อ
ไม่หายแน่นอน ไม่หายจากโรคนี้นะ
ค่ะ ไม่หายจากโรคนี้นะ ขอบคุณค่ะ
สิพาเพิ่นไปเบิ่งเฮือนอยู่นี่
ไป
ไอ้หนูเอาอะไรมาใส่ผลไม้
หนู
ถุง
อันนี้เอามาใส่ผลไม้ผมจะผลไม้ให้
ผลไม้
โอ้โหวานนี้ข้ามา
เอายัง
เมืองว่างไม่มีใครไปรับโทรหานี่ก็ ไม่รับสาย
สบายดี
โอ้โห ไม่รู้เรื่องอะไรเลย กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เอายายเดี๋ยวเรามาแต่ไสอันน่ะ คือ
ยายไป
นั่นแหละเราเห็นหุ่งอยู่ว่าเราไปหาเราตำลักหัวได้หา ไปจูงแขนนั่นน่ะแม่
เข้าไป หมาชื่อผู้
<coughs> น้องเดือน สามีน้องอยู่ไหมเนี่ย อยู่ปะไปแนะนำโตมาให้อ้ายรู้จักนำหน่อย
เพิ่นสิมาบ่อยู่ไสบ่
หรือว่าเขานั่งครับบ่
บ่ค่อยได้เดือน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เห็น เพิ่นไปนาบ่เพิ่นไปนา
โอ้เราย่างไปซื้อสีเสียอยู่ร้านค้าผู้บ่
แล้วเราไปผู้เดียวละ
แล้วไปฮอดร้านได้ห้านเวียดผู้
ห้านนี่ในห้านยายจัน
อ๋อห้านตัวนี้นะบ่
บ่ฮู้เมื่อเราไปข้าจะเฮ็ดชวน
อ๋อ
ไปแต่เช้าพู้นน่ะมา
ไปย่างไปนั่งพู ไปแต่เช้าตื่นมาแล้วก็ไปรถ
ไปซื้อสิเสีย
เจ้าบ่ย้านบ่เจ้าบ่ย้านบ่ย่างไปหนทางแม่ใหญ่
บ่ได้ยิน บ่ได้ยินหูหนัก
ใส่ จักเพิ่นเว้าแนวใด
จักเพิ่นเว้าแนวใด
ไปย่างไปอยู่พู ถ้าได้ก็ย่าง
ไอ้เดือน แกเอาถุงมาดิ
เอาถุง
ตาแม่น้อย ให้ทั่วถึงพี่ให้ทั่วถึงอันนี้เขาเรียกขนมเปี๊ยกใช่ไหม
อืม
ผมยังไม่ได้ลองชิมดูเลย ขอลองชิมดูหน่อยนะลูกหนึ่ง
มากระทัน
มากระท่านบ้านเพิ่นคือใหญ่กว่าบ้านเฮาเนาะ
ข้าวอะไร อะไร ขนมเปี๊ยะ
วันนี้ป้าตองเขาใจดี
เพื่อจะเห็น เห็นของ ยาย เดินหมองมาหายายหายายก่อน
ไอ้ยายไหน
ยายนั่งเรากินกับข้าว
กินยังกับเขา
ข้าว
แล้วกินเป็นบ่ขนมอันนี้นะ ไอ้บ่ได้หมักได้ว่าซื่อๆขนมอันนี้นะ
บ่ฮู้จักแซ่บบ่ล่ะ
ขนมเปียกหั่นเด้
ใส่ยั่วๆ
ขนมมันจีนเขาน่ะ
เขาไหวคุณเด้
ขนมไหว้เจ้าไหว้หยังเขานั่นล่ะ
ได้ของ
โชว์ไอของต้องโชว์
คือ ดีใจบ่
ขอบคุณ
ก็
ดีใจเลยเนาะบ่เคยได้แบบนี้
บุญแล้วขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณออกสื่อเนาะนี่เนาะ
เลย
ขอบคุณออกสื่อ
หายายก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพู้นแหล้วมาแต่ลพบุรีพุ่น แก่ของมาแต่ลพบุรีพุ่น เพิ่นได้ยามาฝากน้องเดือนนำ ยาดีโรคน้องเดือนนั่นแหละ บอกให้ไปซื้อยากินถามคือแท้ๆมื้อน่ะก็ดี เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อมาฝากก็เลยบ่ได้ไปเลย
บ่ไปบ่ทำงานนำมันป๋าเพิ่น บ่ เอ้าไปทำงานนำป๋าทำงานในฐานะลูกสาวเฮ้ยลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ ยัง บ่ทันได้อยากไปเลย
นะนี่อยากไป
เดี๋ยวให้เปิดร้านอาหารก่อน
เนี่ย
เวลาไหนค่ะ
รอเขาเปิดร้านอาหาร
ทำไมต้องดมดูแม่ ต้องดมขนมเปี๊ยะดู
ดู
ทำไมต้องดมดูก่อนไง
ดูก่อน
พี่หนาวไหมเนี่ย ทำไมยืนสั่นยอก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 อยู่
เย็น
นี่ไม่หนาวเลย
จะเดินไปดูบ้านน้องไหม
ไปไหมคะ
ไปเดินไปดูบ้านน้องก่อน
ไปทางนี้
เพราะว่าบ้านเขาหลังใหญ่โตมากเลยนะ
ใหญ่จน
โอ้ผักคืองามกว่าเก่าแท้ตา ผักน้องตาเนี่ยคืองามกว่าเก่าแท้วะ เนี่ยบรรยากาศฝั่งลาว บ้านนอกบ้านนอก <laughs> แถวอัน ภาคอีสานหรือว่าฝั่งไทยนี่ คงไม่มีอย่างนี้แล้วเนาะ
มันก็เหมือนกันนะ
ไม่มี สบายดีนะ <laughs> เพราะว่า ซอยเข้าอย่างนี้คงจะเทคอนกรีตหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่แหละคือข้อดีตรงนี้หรอผมชอบอย่างนั้น
ไอ้อย่างนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ เอ้หน้าฝนนี่เข้ามาไม่ได้เลยนะ เข้ามาไม่ได้เลย ต้องเป็นรถ อีแตนนะรถไถอย่างเดียว พี่ระวังเหยียบขี้วัวนะ ไม่ว่าขี้วัวขี้หมูยังมี ทางมาในนี่บ่
แต่บ้านอยู่ไหนอะ
ไปในนี่บ่
ไปนี่แล้ว มันมีทาง
เอาเดินไปพี่ ระวังตกบ่อ
เขาอาบน้ำยามนั่นให้เต็กย่างบ่ได้เลย ท่วมท่วมนี่
<laughs> กล้ามากระบกก็หลายฮะอยู่นี่
เขาพามากระบอกกายแล้วก็ถิ่มออกมา
ไผ่หญ้านี่
อีปูอะไร
โอ้แล้วอยู่ป่ะนี่
บ่จะไปใส่เช่าไปแต่เช้า
ไปเลย
กลางคืนก็ไป
ถึงแล้ว บ้านปู่บ้านย่าน้องเดือน
เอาไปกู
วันนี้ ป้าเรามาเยี่ยมยาม ถึงบ้านถึงช่องเลย ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งมาจากลพบุรี ยอม นับถือในน้ำใจของแก ของพี่เขา ถึงจะไม่มากก็น้อยเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะแบบบ่รังเกียจคนทุกข์คนยากคนจน ครั้งที่สองแล้วเฮามานี่ก็ดี
แล้วแฟนแกไม่ว่าเหรอ แฟนแกไม่ว่า
ป้าสะมีแต่คน ມານັ່ງພີ້
แม่เฒ่ามานั่งพี้
สบายดีลูก
สบายดี ลาวว่า ทางนี้สวัสดีกับสบายดีอันเดียวกันนั่นแหละ อยู่นี่บัดค่อยเนาะ
ค่อย
จังแนวใดอันนี้ ทางนี้บัดค่อยลง ทางนั้นบัดสูง
ชูง ทางนั้นบัดชูง ทางนั้นบัดต่ำ
จักเฮ็ด
โอ้ย ตูดยาวลูกเอ้ย
ฮะ
ไปปล่อยงัวที่ไหน
ปล่อยงัว
ปล่อยออกไป
ไปปล่อยงัวที่ไหน ตอนเช้านะ
ออกไป
ปล่อยไล่ๆออกไปเลย
แม่น
มันอยากไปทางใดก็ซ่างมัน ประมาณนี้บ่
ตอนค่ำมันมาเอง
อ๋อ ลองมันไปกินยางอ้ายก็แล้วกัน
เดินกลับ
ใช่ค่ะ
กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
กินยาเลย
กินตัวไหนคะ
ตัวนั้นนะ
ตัวนี้
อย่าไปพูดไอ้เรื่องเป็นหนองเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย
เอากินหลายปานนั้นบ่
กินหลายเม็ดแท้
4 เม็ด
โอ้
4 เม็ด
แล้วยาประเทศลาวมีไว้
โอ้ สิกลืนลงติ บ่ได้ใส่จอกบ่ คันเป็นอ้ายนี่กินใส่ขวดนี่สิกลืนบ่ลง คันกินแบบนี้นะ เพราะมันสิค้างอยู่ในคอ สิลงเทื่อละเม็ด <laughs> ดีละ เพิ่นเมตตาสงสารเฮา โอ้ย เบิ่ง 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 สิถ่ายเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ ขออนุญาตเบิ่งแหน่ แม่นหยังอันนี้ คือกระดอกกระเดี้ยแท้ โอ้ ซานนี่สิต่อกันเลยเนาะ ยวงไปหากันได้เลยเด้นี่ โอ้ ต้นผักขะ ต้นผักขะบักใหญ่นะ
เมื่อคืนนี้เขาพาไปกินข้าว ข้าวอร่อย โอ้ ข้าวเยอะแยะ 900 เอง
กินที่ไหนคะ
ไม่รู้ เขาพาไปกิน
มาแล้ว ถือหยัง
หลั่นแกะ
อยู่นั่นแหละ
นั่นแกะเลยบ่ มันสิหักแล้วบ่
โอ้ โตข่อยก็หนักปานน่ะบ่
หักวุ้มลงนี่เลย โอ้ย
ว่าดอกเนาะ
สิได้หายแล้วบาดนี้ เขาว่ากินกี่วันนะพี่
ก็หมดยาก็ ประมาณ
ประมาณกี่วันหมดยานะ พอยาไอ้เม็ดใหญ่มันสองแผงไม่ใช่เหรอ กินไปรอบนี้ก็4 เม็ดแล้ว
ตอนนี้ก็
กิน
วันละเม็ดวันละเม็ด
วันละเม็ด กินแค่ตอนเช้า
นั่นแหละ8 วัน
8 มื้อ
อ๋อ กินครั้งแรกนี่4 เม็ดเลย
ตอนนี้อาการมันจะ4 เม็ดเนี่ยอาการจะ ดูรู้เลย
ค่ะ
มันเป็นยาฆ่าเชื้อไง ตัวแรกอะ
อ๋อฆ่าเชื้อ เชื้ออะไร
ภายในอะ ทำใจไว้กัน เดือนหนึ่ง
เชื้อแบคทีเรีย
แล้วตอนเย็นไปกินข้าวอ่ะ
ไปกินที่ไหน
ร้านนั้นน่ะนะ
ร้านเดิมมันเหรอ
เออ ผมว่าอร่อยนะ
ร้านไอ้คึมบ่ไป
ตรงข้างร้านตุ๊กตาเด้ อ้ายก็บ่ฮู้ว่าชื่อร้านนี้ เจ้าของร้านเขาชื่อ
เป็นไอ้คึมอะไรคันว่าเปิดกลางคืน
แม่นๆ
หาบ่เคยไปจักเทื่อมีแต่ผ่าน
ร้านนั่นแหละ
เขาว่าแพง เขาว่าของแพง
ก็แพงหั้นแหละเมื่อคืนก็เบิด900,000 950,000แต่เพิ่นว่าบ่ฮอดพันเพิ่นน่ะ
อืมสำหรับบ่แพงแล้วแต่สำหรับ
ผมก็ว่า
<laughs> นี่แพงไง
ไม่ผมก็ว่าไม่แพงอะอะไรแพะ สอง
แพะสองถ้วย
แล้วก็
ต้มยำสองหม้อ
ต้มยำ
ลวกกุ้งหมึก ที่หนึ่ง ข้าวหม้อหนึ่งข้าวผัด ใหญ่จานหนึ่ง
แล้วก็เบียร์
เบียร์2 ขวด ไปบ่ล่ะ
ไป บ่มีหมู่ไป <laughs>
แหมไปกันนี่ครัวนี่ต้มไง
อ้ายนี่น่ะเป็นหมู่ ก็ชวนเอาน้องตาไปนำก็ได้ ผัวจะให้ไปบ่
อืม ผัวบ่ให้ไป
เพราะว่าผัวมาอยู่นำบ่
อ้าว
ผัวมา
อย่างว่ารถเราเล็กอะนะถ้าเกิดเว้นถ้าเกิดเอาไปกลับมาก็
คันผัว
พาผัวเขาไปกินด้วยกันเลย เรามาดี
อ๋อ ก็หมด ก็หมดนั่งข้างหลังก็3-4 คนก็ได้
นั่งข้างหลังนี่
หรือจะไปรับพวกนั้นอีก
ก็ไปกินกันหลายๆคนเยอะดี เรามากินเที่ยวเรามาเที่ยวสนุกอะ
ก็เอารถผมมารับอีกก็ได้ไม่เป็นไรถ้า จะไปอย่างนั้นน่ะ
ได้
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นบ้านดีกว่าบ้านนี้ไปกิน พรุ่งนี้ถึงเอาบ้านนั้นไปกิน
ก็แล้วแต่พี่
อย่างนั้นดีกว่า ก็เอา
แม่
ใหญ่เออ
กินเป็นบ่ <laughs> เราบ่เคยกิน
กินข้าวธรรมดา
กินหยังล่ะ
มากินหมูกระทะ
หมูกระทะ
<laughs>
บ่เคย
ไปบ่
ไป
ไป
<laughs> ไปเบิ่ง
ไป
แล้วบ่เคยกินเราอ่ะ ยายบ่เคยกินเราอ่ะ ก็อยากไปอยู่เราอ่ะ
ไปอยู่
<laughs> ยันว่าบ่เคยกินแล้วบ่อยากเนาะ
ไปอยู่บ่เคยกินจักเป็นว่าได้เนาะหมูกระทะ
บ่มันก็มีหลายอย่างดอกตัวเราเคยกินก็มีอยู่
ซื้อทำมาซื้อกินที่บ้านนะของที่ได้มากินด้วย
ไม่มีหม้อ หม้อกระทะ
ไม่มีหม้อกระทะไม่มีหม้อ
ไม่ไปซื้อตรงปลามาทำกินหรือซื้อเนื้อซื้ออะไรมาทำกิน
ทำกินเอง
ทำเป็นป่ะ เออเจริญพร
ทำไม่เป็น
อีตาเฮ็ดเป็นบ่น้องตา
น่ะมันจะเคยเห็ดอยู่
ก็ถามมันเบิ่ง ถ้ามันเฮ็ดเป็นก็ให้มันมาเฮ็ด
โอ้แฟนเขาอยู่เหรอ
แฟนเขาอยู่
ตอนนี้แฟนเขาอยู่
ค่ะเขามาเมื่อคืนแฟนเขา
ไม่ก็ไม่เรียกออกมา
เพราะว่าเมื่อคืนหนูก็ชวนเขาไปแล้วก็แฟนเขาบอกว่าอย่าไปเด้อย่าไปเด้ <laughs> ไม่ให้ไป
เดี๋ยวอ้ายไปเว้าก็ได้บ่มีปัญหาดอก
ไปสรุปว่า เอามาเฮ็ดกินอยู่เฮือนหรือไป อ้ายไปชวนก็ได้คันน้องชวนยันแฟนมันน่ะ มันบ่อยากให้ไป ชวนคืนนี่ก็อ้ายผัวให้
ก็แล้วแต่พี่เขาจะเอายังไง ถ้าเอามาทำกิน ที่บ้าน กลัวว่าพี่เขาจะกินอะไรได้ไหมหรือกินไม่ได้
อ่าใช่ใช่
กินได้กันเนี่ย แล้วจะไปบ้านไหนอ่ะบ้านคนที่ เป็นโรคเอดส์อ่ะไกลไหม
ใช่
ไกลไหม
สิไปสิเข้าคำกบอีกนี่
อืม
ก็ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วย้อนกลับไปนู่นอีก ย้อนออกย้อนกลับไปข้างหลังที่เรามา
ไปทางโรงแรมน่ะเหรอ
ไม่ใช่ ไปเลี้ยวตรงไอ้ ข้างๆบ้านไอ้น้องไม้อ่ะ เลี้ยวซ้ายมือ
อ๋อไปยังเกาะนั้นเหมือนกัน
ครับแต่ออกไปทางนู้น
เมื่อกี้ก็น่าจะเข้าโรงแรมก่อน
โอ้ ก็พี่เขาจะมาตรงนี้ <laughs> ก็บอกว่ามาหาน้องคนนี้ก่อน
แล้ววันนี้ก็เดี๋ยววนกลับไปวันนี้
แล้วบ้านไอ้มอมอ่ะ ออกไปนู่น
ไปนู้น ไกล
ไอ้ตรงนู้น เดี๋ยวเราย้อนกลับ
อันนี้ใกล้กว่า
ไปนี้แล้วถึงไปนู่นทีเดียว
จะไปวันนี้เลยเหรอ
นะ
ไปวันเดียวรอบบ้านรอบ
ไปเลยผมจะได้ไปเที่ยวที่อื่นนะ
เอาเป็นตอนเย็นก็แล้วกันตอนบ่ายเนาะ ช่วงบ่าย ผมรับลูกสาวกลับไปก่อนแล้วตอนบ่ายแล้วค่อยไปกัน
อ๋อเพราะลูกสาวเลิกเที่ยงอะนะ
ใช่ เดี๋ยวจะได้โทรบอกเขาว่าวันนี้จะเข้าไปหา ตามนั้นใช่ไหม
ไอ้นี่ยังไงนะ
อันนี้ เท่ากับ101คิดอย่างนั้นซะ100 200เนี่ย300ซะ
400
ใช่
500นะ
ใช่
เดี๋ยวน้องบ้าน ไปกินขนม
ค่ะ
ไปกินขนม
ค่ะ
โอ้เงินกินขนมเลย
เงินขนม
ได้กินหลายมื้ออยู่ขนม
ไอ้บ้านที่ผมให้เงิน500ไปวันนี้พรุ่งนี้
ให้เงิน500
ที่เขาไม่มีเงินเนี่ย
อ๋อ อ๋อ พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะไอ้นั้นมันไกล ไกลนะ
ไกลก็ไป
ใช่
มาแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้
ไปเที่ยวให้ทั่วประเทศลาว
ไม่ เมื่อวานนี้เอาเขาขึ้นรถมาด้วยไง
อ๋อคนนะ
แล้วเขา โดนจับที่ด่าน
เดี๋ยว
มีตังค์อยู่
ครับเดี๋ยวไปเราก็ถามเขาว่าไอ้คนนี้บ้านเขาอยู่ตรงไหนแต่ผมรู้จักหมู่บ้านเขาแต่ไม่รู้ว่าเรือนเขาน่ะอยู่ตรงไหน
110 บาท เขาชื่ออะไรผมก็ไม่รู้
ไม่คนแถวนั้นก็น่าจะรู้เราเอารูปให้เขาดู ว่าผู้หญิงคนนี้
ถ่ายรูปไว้อ่ะ
ถ่ายรูปไว้
ผมไม่ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายแล้วพี่จะไปยังไงอ่ะ เบอร์เขาก็ไม่มีด้วย
เขาบอกเขาจะโทรหาผมไง
อ๋อ งั้นวันนี้เราไปกัน3ที่นะ น้องเดือนสิไปนำบ่
ไกลบ่ <laughs> ไป
ข่าวคำกบนี่สิไปนำบ่
ไป
ให้เขาติดรถไปด้วยไหม
ไปไหน
เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยที่น้องไงที่ว่าติดโรคจากแม่นะ
ไปเลย
เขาเป็นญาติกันนะ
เหรอ
ค่ะ
เขาเป็นญาติกันด้วย
แต่ ผมจะเอายาที่นู่นมานะก็ไม่กล้ามา เพราะยามันอาจจะ คนละตัว
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ ที่ผมถาม หมอนะพวกพี่น้องกันนะ เขาบอกติดเชื้ออย่างเงี้ย ก็มันมีโอกาส มันก็
บ่จะเราบ่ฮู้ซ้ำดอก
ขนม
ไม่พอกินแล้วจะบ่นถึงไอ้คนเอามาให้ไงเอานมอะไรมาให้
เขาไม่บ่นหรอกค่ะ จะบอกว่าเขาไม่เคยกิน มันจะติดใจเอา
เขาบ่นคิดถึงอยากกินอีกเขาบอก
อยากกินอีก
เออคนใหญ่ดิ
ระวังมือ
ลองมึงดูฮะแม่ใหญ่ลองมึงดู
เช่เช่ไปดิ
ลองบีกินมึงดูฮะ บีกินเบิ่งก็สิฮู้แล้วดอกรสชาติมันน่ะ มันโอ้โหใส่มันเยอะ
เอ๊
เบิ่งดี
ไม่หยังล่ะเกี้ยบ่อันนี้
ขนม
บ่ว่าเกี้ยว่าถุงยางที่ดอก
เขาว่าถุงยาง
ไม่เคยกิน
แม่ก็บ่เคยกินแล้ว
รสชาติเป็นจังได แซ่บคือขนมบ้านเฮาอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ข้างในมันมีใจเนาะ
แม่นมีใจ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าใจเด้อพี่น้องถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าไส้ ขนมนี้มีไส้
ใจขนม
เนี่ยเมื่อวานนี้ผมให้ ไปรับผมนะ ผมไม่รู้จะมา
หนูไม่มีรถไปแล้ว
โทรมาหาอีก
ก็ไม่รู้จะโทรหาใครมาไม่ถูกอะ
ค่ะ
โทรหาอ้ายบัดอันนั้นแบตอ้ายเบิดบ่ได้เปิดเน็ต
ใช่บอก
กินมันกว่า
บ้านปู่ย่าน้องเดือน
เดือนหน้าทุเรียนอาจจะได้กินทุเรียน
ติดแถว
ค่ะ
เอามาหน้าทุเรียนเลยเหรอ
ก็เดือนหน้าทุเรียนออกอะ
ไอ้ชื่อว่า ไอ้ยังก็ ละบ่าวเปาะหรืออาวหรือละสาวก็หรือป้า
สิมาบ่
แม่น
อา
อา
เลย
ยังบ่ได้มาบ่
เพิ่นว่าขายยางงวดนี้สิมาว่าบ่ถ้าปิดหน้ายางอาวเฮ็ดบ่ได้แล้ว
อ๋อ รอขายยาง
อาวเพิ่นอันนั้นแล้วเป็นนักแล้วเป็น
รอ
เอาไว้ล่ะ
หลายปีแล้วนะ
อะไร
เอากินแล้วเชื่อ
เขาเดินไม่ค่อยได้ เหมือนเขาเหมือนจะพิการก็ไม่พิการยังไง <laughs> เหมือนแบบ มันขาแข็งอะไรเงี้ยเดินไม่ได้
เป็น
เขาบอกเขาเหนื่อยแล้วทำกับลูกสองคน
เขาอร่อยกินเอากินเอา
เขาไม่เคยกินอร่อยน่าจะอร่อย เขาไม่กินแบบพวกขนมแต่ว่านี่อร่อยเขาถึงกินค่ะ
เขาแซ่บ แซ่บบ่แม่เฒ่า แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่
ใจมันหวานบ่
ปู่บ่อยู่ ปู่จะไปทางไหน
ไปเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวใหญ่ละ
โอ้แล้วไปเกี่ยวหญ้า
เช้ามาเขากินข้าวแล้วก็ไปไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาไปไหน
โอ้โห ว่าจะเอาขนมเปี๊ยะให้เด็กคนที่ขุดปูอะ
อ๋อ มันอยู่โน้นไง พี่จำได้ไหมล่ะคนไหน
ได้
ไว้ละกินบ่เบิด
ก็ ซื้อขนมเปี๊ยะมา10 อัน
กินมันกว่า
ก็ <coughs> ตรงที่ด่าน ก็ให้เขาคนละอันนะ
กินแม่
อ๋อ
กูกูกูเขาไปหากินเลย
ก็เขาเด็ก เราก็สงสารนะ
กูกูกู
ว่าให้
ครับ
แต่วันนี้ให้คนที่
เพื่อนมาละ
ผม
ติดรถมาด้วย
ติดรถมาด้วยนะ
อันหนึ่ง วางตกบันไดอะพี่
บันไดก็เหมือนจะหัก
เออ
อุ้มไปนำมันจะกิน
ถือไปยังอ่ะนะ
มันไม่กิน
เอา
โอ้ยอย่าไปไหม
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ให้ปู่กินน้ำหน่อย ไว้เราลองกินมึงดูฮะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิ ได้ไปได้พาเพิ่นไปหาอีกน้องคนหนึ่งบัดนี้เนาะ น้อง น้ำขิงว่าซั่นซะเนาะ อยู่บ้าน ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ น้องเดือนดีใจบ่เพิ่นมาหานี่
โดยดีใจ
ดีใจเนาะ ได้กินยาพร้อมอีก ได้
ได้ของฝาก
ของฝากนำ
หลาย
ได้ปัจจัยนำอีก
ได้ปัจจัยนำ
ทางนี่ทางคนเดินซื่อๆดอก รถไถก็ไปบ่ได้
รถจักรก็เกือบเข้าบ่ได้แล้ว ยามฝนนี่เขาอาบน้ำเขาอย่างอู้น้ำหงเลย ลม
เพราะว่า บ่ตีแหละบ่มีห้องน้ำเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องไปแล้วสำบายดีสำบาย